โอ้ยมีเด็กมาเล่นดินขาดำปีเลยดูดิทุกคนเดี๋ยวไปเหยียบบนถนนนะโอ้โห ดำเลย กำลังงงอยู่ไหนบ้านใหม่
หลังนั้นหลังนั้น
หลังนี้
ไม่ใช่แล้วผิดทาง ผิดหลังหลังนู้น
นี่ เปิดประตูอยู่ อี พี นี้เราจะพาเด็กๆย้ายเข้าบ้านใหม่กันตรงนี้นะทุกคนถ้าเสร็จแล้วท็อปก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ปลูกหญ้าหมดเลยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเราก็จะทำที่นั่งแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาด้วย บ้านแต่ละหลังเนี่ยถูกออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยบริเวณตรงนี้นะทุกคน
หลังบ้าน
ใช่อนาคตนะทุกคนท็อปก็จะติดระแนงไม้ตรงนี้นะทุกคนให้เหมือนกับหน้าบ้านของบ้านนกเลย
จะได้เป็นบ้านแฝดเหรอ
ใช่ก็จะเป็นบ้านแฝดทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่หลังเลยสี่หลังเลยแต่อย่างที่ทุกคนเห็นแหละตอนเนี้ยบ้านมันยังไม่เสร็จนะทุกคนแต่ว่ามันเกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้ท็อปก็เลยจะทำการ
อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์
รีบเล่น อ๋อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วขาดอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังขาดตกแต่งนู่นนี่นั่นอีกนะทุกคนวันนี้ท็อปก็เลยจะต้องทำการรีบทำให้มันเสร็จนะทุกคน
พรุ่งนี้เช้าจะได้ย้ายใช่ไหม
ใช่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดูๆไปมันก็ดูมันเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูตอนนี้ก่อนนะทุกคนตอนนี้บ้านมีประตูรั้วแล้ว ข้างล่างเนี่ยเราก็จะทำทีหน่อยนะทุกคนกันเขาออกบ้านเนี้ยจะทำทีกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าสำหรับไก่กุ๊กอยู่นะทุกคน
เพราะว่ากว้างมันก็จะปุ๊บรูดไปเลย
ใช่กว้างก็จะแบบว่ามุดเข้าไปเงี้ยแล้วก็ฟุบออกไปได้นะทุกคนแล้วก็อันเนี้ยเกิดจากการทำผิดนะทุกคนบ้านใหม่
ตอนแรกมันจะทำเป็นแบบ
ใช่จะทำเป็นแบบแนวเนี้ยหมดเลยนะทุกคนมันจะได้ดูแบบว่าโปร่งโล่งขึ้นมานิดนึงบ้าน
แนวนอน แต่ว่าตอนแรกช่างเริ่มมาก็คือติดตรงมาก่อนเลย
ใช่ติดตรงมาก่อนมันก็เลยกลายเป็นตรงนิดนึงแล้วก็ค่อยกลับมาเป็นแพทเทิร์นเดิมนะทุกคน และความพิเศษของบ้านนะทุกคนก็คือมีทางเข้าสองทางอ่ะ
มันไม่ใช่ทางเข้าสองทางอันนี้มัน
เขาเรียกว่าอะไรทางเชื่อมไหม
เดินไปบ้านคนอื่น
เออก็คือเราไม่ต้องเข้ามาแล้วก็ต้องเดินออกแล้วก็เข้าบ้านหลังที่สองนะทุกคนก็คือไปอย่างนี้เลยนี่ทะลุมาเลย แต่ในใจตอนนี้นะทุกคนท็อปคิดว่าหลังกลางเนี่ยท็อปคิดว่าจะให้เบคอนนะส่วนเพียงเพียงเพยๆกับปากหม้ออยู่บ้านหลังนู้น
บ้านนี้ไก่ แล้วก็หมูอยู่นี่เบคอน
ตรงนี้ก็จะมีผักบุ้งที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะทุกคนซึ่งเบคอนจะชอบมากินตอนเย็นๆมากเลยมาวิ่งเล่นเสร็จปุ๊บก็จะมาอยู่ตรงเนี้ย
ต้องแวะตลอด
ใช่สงสัยผักบุ้งจะหมดแล้วมั้งเนี่ยเบคอน
นี่ไง นี่อยู่ตรงนี้เยอะเลยเฮ้ยแต่มันมันหายไปหมดเลย
นี่นี่ ใบเบยนี่หายไปเยอะแล้วนะทุกคน
นี่มันต้องเป็นผักบุ้งแบบนี้นะเบคอนนะใช่ไหม เนี่ย
อืม
มันใช่ผักบุ้งเหรออันเนี้ย
เขาว่าใช่มันเป็นผักบุ้งที่
แต่มันไม่เหมือนที่เราผัดกินนะ
เออ
แล้วมันขึ้นมาเป็นเส้นยาวๆแบบเนี้ย ผักบุ้งไหม
เอาผักบุ้งไหม
เอาผักบุ้งไหม งำ
อืมของโปรด
งำ กินผักจะได้ผอมๆ
โอ้โหนี่พุงโยแล้วเนี่ยพุงโยแล้ว ตอนนี้เราก็จะเหลืองานตกแต่งหน้าบ้านของเขานะทุกคนก็คือการติดระแนงไม้ซึ่งเสร็จไปแค่หลังเดียวเองเราจะใช้ไอ้ตัวนี้เป็นติดเป็นติดคืออะไรวะมันคือการ
ก็เป็น ติดจัดน็อตเข้าไปอย่างนั้นแหละ
จะจะ จะ เช็คเวลา ติดเราไหมงี้ปึ๊บแล้วก็ยิงเข้าไปปุ้งงี้นะทุกคน
ไม่ใช่เขายิงตรงนี้ดิอย่างเงี้ยก็เห็นน็อตดิเขายิงตรงนี้แล้วมันจะมีอันหนึ่งต่อกันมันจะเป็นคลิปล็อก
เออใช่ นี่เดี๋ยวจะพามาดูบ้านหลังนี้ที่ยิงแล้ว ติดขึ้นมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมมันเนียนเลย ก็จะเป็น feel แบบนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นกรอบให้ดูแบบมินิมอลขึ้นมานิดนึงอันนี้ที่ค้ำไว้เพราะว่ามันยังไม่แห้งนะทุกคนเพราะว่าอัดตัวนี้ไว้ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวท็อปขอตัวไปทำให้มันเสร็จก่อนนะพรุ่งนี้เราจะได้ย้ายเด็กๆเข้ามาที่บ้านใหม่กันแต่ว่าพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยท็อปขอไว้ก่อนแล้วกันมันไม่น่าจะเสร็จใน อี พี นี้นะทุกคน
หมายถึงทำสวนใช่ไหม
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวท็อปขอไป test ระบบไฟก่อนว่าติดหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะย้ายเด็กๆเข้ามาแล้ว หลังแรกติดหลังสองติด โอเคทุกคนไฟติดดีงั้นเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ตอนเอาเด็กๆเข้าบ้านกันไป สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะทุกคนผิดคาดนิดนึงตอนเช้าเนี่ยเพิ่งได้รถไถมานะทุกคนนี่วันนี้เราก็เลยจะต้องมาทำการลุยงานต่อนะอาจจะเอาเด็กๆเข้าช่วงค่ำๆนะทุกคนแล้วเดี๋ยวท็อปจะเอาต้นไม้มาลงอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเป็นต้นอะไรเพราะว่าท็อปกับปาล์มเนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้าตาต้นนี้มาก่อนเลยคือโทรสั่งกิ้งเลยไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเนาะปาล์มเนาะ
รู้แต่ชื่อต้น
รู้แต่ชื่อต้น
ไม่เคยเห็นหน้าตารูปภาพก็ไม่เคยเห็น
<laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันทุกคนเดี๋ยวท็อปขอไปลุยงานต่อก่อน ต้นไม้มาแล้ว ต้นไม้มาแล้วทุกคนเขามีนามว่าต้นหลิวลู่ลมนะทุกคน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะปลูกตรงบริเวณที่คุณนาเขาเจาะไว้อยู่นะทุกคนนี่ต้นนี้นะทุกคนมันอาจจะไม่ค่อยมีใบนะเดี๋ยวขึ้นภาพตอนที่มันแบบว่าใบสวยๆเต็มๆให้ดูเลย แล้วเราก็ซื้อโซลาร์เซลล์บ้านเลขที่เขามาด้วยนะทุกคนเพราะว่าตอนแรกเขาบอกเลยใช่ไหมว่าเขาอยากทำเป็นหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะแปะอย่างเงี้ยเหมือนบ้านเลขที่ไปเปล่า
อ๋อแล้วก็แบบเป็นไฟตรงนี้เหรอ
ใช่มันแถม มันแถมฟอนต์มาด้วยเนี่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 ยแปะลงไปเป็นเหมือนหมู่บ้านเลย มีครบสามหลังเลยทุกคนเดี๋ยวท็อปขอไปตากแดดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้ไม่ได้ตอนดึกนะทุกคนเพิ่งซื้อมาใหม่เลย
มันมีสวิตช์ไหมเห็นเหมือนมันมีสวิตช์เลย
นี่นี่นี่มันมีสวิตช์อยู่ข้างๆนี่กดอันนี้เปิดเปิดปิด
อ๋อเออดีว่ะ
มาตากแดดก่อนแป๊บนึง เนื่องจากวัชพืชตรงขอบขอบมันยังไม่หมดนะทุกคนเราจะต้องทำการถอนด้วยมือนะทุกคน
เยอะเลยนะเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยแถวปากหม้อเยอะเลย
ใช่ ต้องถอนให้หมดก่อนที่จะปลูกหญ้าทุกคน แค่เอาวัชพืชออกก็เหนื่อยแล้วทุกคนได้มาเป็นถังเลยเดี๋ยวต่อไปเราจะไปปลูกหญ้ากันนะทุกคน
มันยังไม่หมดด้วยนะ
ใช่แต่ว่าไม่ไหวแล้วฟาร์ม
เนี่ยพวกหญ้าตรงนี้เนี่ยต้องดึงออกให้หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
จริงๆอ่ะมันต้องดึงออกให้หมดนะทุกคนพอเราปูหญ้ามันจะได้ไม่แบบขึ้นมาแซมนะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
มันยังเหลือเยอะอยู่เลย
ใช่ เพียงเพียงทำไมไม่รู้จักกินให้หมดในหญ้าพวกนี้เนี่ยป๊าป๊าเหนื่อยนะนี่
จะได้ไม่ต้องมาถอนใช่ไหม
ใช่ตอนนี้บ้านใกล้เสร็จแล้วนะเหลือสวนหย่อมรอป๊าป๊าทำอีกแป๊บนึงแป๊บนึงเหนื่อยจังเลย
ว้าบว้าบ
เป็นเป็ดที่เสียงเบามากเลยทุกคนเป็ดตัวผู้เขาจะเสียงเบาเหรอเนี่ย
ว้าบ น่าจะใช่เพราะว่าเพียงเพียงไม่ค่อยร้อง
ลองแค่เนี้ย วาบ
แต่เพ่ยๆจะกลับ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 
กับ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 อันนี้เดี๋ยวนะ
นี่ไง
ได้ยินเสียงไหมกับกับอันนี้จะลองแค่วาบวาบ
ส่วนปลามันก็จะแกะ
แงบ
แงะแงะเนี่ย
เนี่ย แงบ
ส่วนคนนี้ก็จะกลับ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 อ้าว
งงงง
ไม่ร้อง
วาบให้ฟังหน่อยทีนึง
วาบดิ
วาบ
วาบ
วาบหน่อย
วาบหน่อยสิวาบหน่อย
อืมไม่เหม็นเลย วาบ แง่ ทุกคนไม่มีเวลาแล้วเราจะรีบลงดินแล้วก็ปูหญ้าแล้วนะทุกคน โอ้ยมีเด็กมาเล่นดินขาดำปีเลยดูดิทุกคนเดี๋ยวไปเหยียบบนถนนนะโอ้โห ดำเลย
ต้นนี้มันจะสวยเหรอมันไม่มีใบเลยอะ
โอ้ยก็ต้องให้เวลาน้องหน่อยเซเดี๋ยวน้องก็สวย
พอมันโตแล้วใบมันก็จะตกตกลงมาแบบนี้เหรอ
ใช่
แล้วมันก็จะริ้วกับลมแบบนี้เหรอ
ลู่ลมไม่ลิ้วลม
อ๋อเหรอ หญ้ายังไม่ทันได้โตเลยคุณท็อปมีคนแย่งกินแล้วเนี่ย
เขายังปูไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวรื้อหมดแล้วเนี่ยปากหม้อดูน่าจะชอบกับสวนหน้าบ้านนั้นเนี่ย เป็นอะไร
เหนื่อยจังเลยทุกคนดูสภาพผมสิดำไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย
เมย์ยังปูอยู่เลยเมย์ยังไม่บ่นเลย <laughs>
โอเคไปปูต่อแล้ว
ทำไมมันสกปรกขนาดเนี้ย
เอาก็ทุ่มทุนเนาะ
ทุ่มเทเหรอ
ลงเทแบบเออทุ่มเท ก็ทุ่มเท ปูเสร็จแล้วนะทุกคนโอ้โหเหนื่อยจังเลยนะทุกคนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนเดิมแต่กล้องสั่งมาไม่พอทุกคนก็เลยเอาถุงดินปิดไว้กันอาย
แม่บอกว่าแม่อยากได้ชิงช้าตรงเนี้ย
ใช่ไหมหมาม้าบอกว่าม้าอยากนั่งแบบนั่งแกว่งทำตรงนี้ไหมชิงช้า
มาม่าไปเลือกแล้วว่ามาม่าจะอยู่หลังไหนอะท็อป
หมาม้าอยากนอนหนังไหน
<laughs>
เนี่ยทุกคนดูถังดิเนี่ย
ถังวัชพืช
ยังเยอะ ปูหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนอันนี้บ้านเลขที่ติดตรงไหนดีปั๊ม
ติดตรงกลางเหรอ
เนี่ยเหรออย่างนี้ได้ไหม
ไม่สวยเลยดิมเหรอ
ริมนี้เหรอ
ก็ได้อยู่นะ
ริมนี้เหรอ
เออตรงนั้นก็สวยใช่
งั้นเราจะติดบ้านเลขที่เขาไว้ตรงนี้แล้วกันนะทุกคนอุ้ยมือดำอ่ะอุ้ยยิ่งยิ่งดำเลยเดี๋ยวไปล้างแป๊บนึงโอ้โห
ดำเข้าไปใหญ่ สีเปื้อนเลย
ดูเล็บท็อปปี้ทุกคน จริงๆแล้วอ่ะสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ดูแลยากมากเลยนะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยคือเราอ่ะทาเคลือบไว้อีกชั้นหนึ่งนะทุกคนเนี่ยเห็นปะน้ำมันจะเป็นแบบเม็ดๆเลยเห็นปะเห็นไหม
อ๋อเออว่ะ
มันก็จะแบบว่าช่วยให้สีขาวเราดูดีขึ้น
อยู่นานขึ้นใช่ไหม
อยู่นานขึ้น แล้วก็ลดน้ำหญ้าให้หญ้าชุ่มชื่น
มันก็ต้องเหยียบเหยียบด้วยเขาบอก
ใช่โอเคเหยียบ กำลังงงอยู่ไหนบ้านใหม่
หลังนั้นหลังนั้น
ฮะหลังนี้
ไม่ใช่แล้วผิดทางผิดหลังหลังนู้น
นี่ เปิดประตูอยู่
หลังนู้นหลังนู้นไปเร็วเร็วเร็ว
ฝั่ง ไปเร็วๆ
กลัวอะไรเล่ามันไม่ใช่ประตูไปเร็วเร็ว
มันไม่ใช่บ้านเขานะทุกคนเขาก็เลยยังไม่เข้าเขาไม่เคยชินไงปกติออกมาเสร็จปุ๊บก็ต้องวิ่งไปฝั่งนู้น
ไม่เขาจะไปบ้านหลังนู้น
ใช่เอาใหม่อีกรอบนึงมาเร็วเข้าบ้านเร็ววิ่ง
หลังนู้น
ปวดหัวเด้ เร็วเข้าบ้านเร็ว
ไป
ประตู
ไม่ใช่ประตูอยู่ตรงนี้นั่นแหละอ้าวงงอะไร
ไม่กล้า หน่วยกล้าตายไปเร็ว
ไม่กล้า
ไม่กล้าเข้าบ้าน หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เอ๊
เย้เข้าบ้านแล้ว ก็จะมีความงงๆนิดนึงนะทุกคนว่า
วันแรก
ที่นี่ที่ไหนอะ
ต้องสำรวจ
ใช่ นี่ เฮ้ยทุกคนที่เราทำมาคืออะไรเนี่ยหายไปแล้วหนึ่งหน่วย
ทำไม ฮะออกไปได้ไงอ่ะ
นั่นดิเดินเข้ามาหายไปแล้วหนึ่งเพ่ยเพ่ยหาย
มุดออก มุดได้เพ่ยๆตัวเล็กไง
เดี๋ยวไปหาเพ่ยเพ่ยมาแป๊บนึงนะ เพ่ยเพ่ยเข้าบ้านผิดบ้านไม่ใช่บ้านนั้นเพ่ยเพ่ยเข้าบ้านหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเย้ หลังเพ่ยเพ่ยจะดำนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเพียงเพียงชอบขึ้นไปผสมพันธุ์ขาก็ดำดำนะทุกคนไปแบบไปป้ายเขาอีก
ออกได้อีกไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งออกเด้ตอนนี้ที่เราสัมผัสได้คืออันนี้เหมือนเขาคิดว่าไม่ใช่บ้านของเขาอะทุกคน
เขาอยากกลับบ้านเขาอะ
เออ
เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาถูกขังอยู่เขาต้องการกลับบ้านเขาตรงนู้น
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวท็อปขอเข้าไปเปิดไฟให้เขาก่อน
จะชินไหมเนี่ยไม่หลังนี้แหละของหนูเนี่ย
งงอ่ะยังงงกันอยู่นะทุกคน
งง
ก็เกิดอาการอยากกลับบ้านนะทุกคนเนี่ยดูดิปากหม้องงใหญ่เลยที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
แล้วจะมืดแล้วด้วยยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
นั่นดิ อันนี้บ้านใหม่ปากหม้อดูดิจะออกกันอย่างเดียวเลย
ดูเท้าเขาดิเล็บดำแบบดำน่ากลัวมาก
โอ้ปาล์มดูเล็บเขาดิเล็บเขาดำแบบน่ากลัวมากขาเขาก็ดำ
อ่ะเนี่ยรอหน้าบ้านนั้นน่ะจะกลับบ้าน
นี่แหละบ้านตรงนี้แหละบ้านจริงๆทุกคนเดี๋ยวในบ้านเนี่ยเราจะต้องทำตะกร้าฟักไข่ให้เพยๆด้วยไหมอ่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่เห็นมีเลย
ใช่มันโล่งไปไหมอ่ะ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
หรือว่าไฟมันสว่างจนไม่อยากอยู่
แล้วปากหม้อทำไมต้องต่อยพุงเขาอยู่เนี่ยต่อยพุงเขาใหญ่เลย โอเคทุกคนสมาชิกที่เหลือทั้งไก่และก็หมูท็อปคิดว่าเดี๋ยวท็อปจะย้ายในวันพรุ่งนี้นะไก่เนี่ยท็อปไม่อยากย้ายมาคืนนี้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไม่ไข่นะทุกคนไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye จ้า โอ้ยโอ้ยไว้เก่งจังเลยอะคนนี้ ชอบบ้านใหม่ไหมปากหม้อหรือว่ายังตกใจอยู่ทำอุ๋งอุ๋งหน่อยอุ๋งอุ๋งเนี่ยอุ๋งอุ๋ง
ปรุงเขาหน่อย
เอาอุ๋ง
อยากเอาเหี่ยวเหี่ยวอันเนี้ยอยากจับเหี่ยวเหี่ยวอันเนี้ย
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสนุกมากเลยนะทุกคนมันจะแบบนิ่มๆ feel นิ่มๆ
ตรงนี้ก็นิ่มมากตรงเนี้ย
ใช่ตรงนี้ก็นิ่ม <laughs> มองว่ารำคาญ
ไม่ชอบ
มองว่ารำคาญแล้วยังไม่ยุ่งกับเขายังไม่ยุ่งกับเขานี่อันนี้นิ่มมากเลยอันนี้นิ่มมากเลยไปแกล้งบอกว่าดีกว่าจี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 
ไปเลยเลี้ยวขวา อ่าถูกต้อง
อ่าถูกต้องโอ้เริ่มเป็นแล้วนะเริ่มเป็นแล้วนะ
อ่า นี่ กลับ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 จะกลับอย่างเดียว
กลับกลับกลับบ้านบ้านกลับกลับกลับบ้านนี่ไงบ้าน